ส่วนในไทยนะคะ วันนี้ที่ติดตามรอฟังกันคือการประชุมศบคค่ะ มีหลายเรื่องที่สำคัญเลยคุณผู้ชม เช่นการต่อพรกฉุกเฉินออกไปเป็นระยะเวลา สอง เดือน มีข่าวดีสำหรับเด็กเล็กๆด้วยนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปี รออีกไม่นานค่ะ
อืม ครับ
เดี๋ยวถ้าไฟเซอร์ล็อต สามล้านหกแสนโดส ที่จะเข้ามาถึงประเทศไทยรอการรับมอบอยู่มาถึงเมื่อไหร่ วัคซีนเซตนั้นจะเป็นของเด็กๆที่อายุต่ำกว่า ห้า ปีได้ฉีดวัคซีนกัน รวมถึงเรื่องของการประเมินสถานการณ์แนวโน้มจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นในช่วงนี้ด้วยค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม วันนี้นายกเป็นประธานการประชุมศบคชุดใหญ่นะคะ ซึ่งท่านได้กล่าวในที่ประชุมว่า องค์การอนามัยโลกรายงานการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมา พบว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทั่วโลก ส่วนใหญ่เป็นผู้ติดเชื้อโควิด สายพันธุ์โอไมครอน บี เอ จุด สี่ และ บี เอ จุด ห้า ซึ่งแม้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันแน่ชัดว่าสายพันธุ์ บี เอ จุด สี่จุด ห้า มีการแพร่เชื้อที่รุนแรงมากกว่าสายพันธุ์เดิมอย่างไร แต่การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นยังสามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ ส่วนการแพร่ระบาดในประเทศไทยค่ะ มีแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจากการผ่อนคลายมาตรการในช่วงที่ผ่านมา จึงขอให้กระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง รวมทั้งการสุ่มตรวจและติดตามการกลายพันธุ์โดยเฉพาะสายพันธุ์ บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์และกำหนดมาตรการที่เหมาะสมต่อไป นอกจากนั้นยังขอให้รายงานความคืบหน้าเรื่องการพัฒนาวัคซีน การติดตามการผ่อนคลายกิจกรรมกิจการต่างๆ พร้อมทั้งกำชับให้เข้มงวดในมาตรการ Universal Prevention และเร่งรัดการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้มากยิ่งขึ้น หลังจากการประชุมศบคนะคะ ก็มีคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคที่ได้แถลงค่ะคุณหมอกล่าวถึงการที่พื้นที่ทั่วโลกนั้นมีการระบาดแบบ small wave ขณะที่ผู้ติดเชื้อและนอนโรงพยาบาล วันนี้นะคะของประเทศไทยตามรายงานคือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน ส่วนกลุ่มผู้ป่วยเจอแจกจบ นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง หก กรกฎาคม มีผู้ใช้บริการระบบนี้มากกว่า ห้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ราย ส่วนช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนถึง แปด กรกฎาคมค่ะมีผู้ป่วย สองแสนเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม ราย เฉลี่ยวันหนึ่ง สองหมื่นเก้าพัน ราย และคาดการณ์ว่าตั้งแต่สัปดาห์นี้ไปจนถึงช่วงเดือนกันยายน แนวโน้มการติดเชื้อและการเสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้น แล้วเดือนพฤศจิกายนค่ะ แนวโน้มของผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตถึงจะลดลง แม้ว่าจำนวนผู้ป่วยปอดอักเสบและใส่ท่อช่วยหายใจในสัปดาห์นี้จะเพิ่มขึ้นแต่ขอยืนยันว่าประเทศไทย ระบบสาธารณสุขยังมีเตียงรองรับอย่างเพียงพอ
วันหนึ่งก็จะเข้าไปถึง
ขณะที่สถานการณ์ในปัจจุบันนะคะถ้าดูเป็นรายพื้นที่ค่ะจะมี ห้าสิบสี่ จังหวัดที่มีแนวโน้มการติดเชื้อลดลง ขณะเดียวกัน ยี่สิบสาม จังหวัดยังคงพบการแพร่ระบาดโควิดเป็นระลอกเล็กๆซึ่งมาจากภูมิคุ้มกันของประชาชนที่เริ่มลดลงตามลำดับเวลา การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันต่างๆเริ่มย่อหย่อนรวมถึงการไม่สวมหน้ากากอนามัย และยังพบการระบาดในกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงรวมถึงการเพิ่มขึ้นของสายพันธุ์ บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า ซึ่งเป็นระยะการเตรียมความพร้อมไปสู่การเป็นโรคประจำถิ่น
แต่ขณะเดียวกันที่มีข้อมูลว่าโอ้จริงๆแล้วป่วยหนักมากกว่านี้นะนะแต่ว่าไม่ได้นอนโรงพยาบาล มีอีกตัวเลขหนึ่งครับซึ่งทางกรมควบคุมโรคก็ได้แสดง รายงานทุกวันนะครับซึ่งตรงนี้ต้องนำเรียนนะครับก็มีความสำคัญอย่างกรณีของที่เรียกว่า โอ พี เอส มา เอส ไอ นะครับหรือ Outpatient with Self Isolation แต่ในที่เราได้ยินแล้วก็ฟังกันจนชินหูคือเคสที่เป็นลักษณะของเจอแจกจบคือไป เป็นผู้ป่วยมอผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลนะครับไปรับยาเสร็จแล้วก็กลับบ้านอันนี้ฮะ ในสัปดาห์ที่ยี่สิบหกมีผู้ป่วยประมาณ สองแสนเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม คน เฉลี่ยแล้วประมาณสักวันละประมาณ สองหมื่นเก้าพัน คน นะครับทั่วประเทศซึ่งตัวเลขตัวนี้ก็คือตัวเลขที่ป่วยจริงนะครับก็มีการพูดคุยกันท่าน รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียรกุลนายกสมาคมอุรเวชช์ แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้ ให้ข้อเสนอข้อแนะนำว่าตัวนี้มีความสำคัญยิ่งเหมือนกันที่จะต้องสื่อสารกับประชาชนนะครับเพื่อ อย่างน้อยให้ได้รับทราบแต่อาการไม่ได้หนักท่านก็เน้นย้ำนะครับว่าก็เห็นด้วยกับทางกระทรวงสาธารณสุขที่จะได้ รายงานว่าเป็นผู้ป่วยใหม่ที่เข้านอนโรงพยาบาลอยู่ในกล่องสีฟ้าซ้ายมือเนี่ยนะครับแต่ว่าในตัวที่อยู่ในช่องกลางที่เป็นเจอแจกจบเนี่ยก็ต้องให้ประชาชนได้รับทราบด้วยเหมือนกันว่าอันนี้คือป่วยจริงครับแล้วเขาไปแสดงตัวแสดงสิทธิ์กับทางสปสช.เพื่อที่ได้ได้รับยาและได้รับการดูแลอันนี้ก็สะท้อนภาพความเป็นจริงเหมือนกัน อย่างนี้
โฆษกศบคนะคะยังเล่าให้ประชาชนฟังถึงเรื่องความคืบหน้าในการจัดสรรวัคซีนของไทยด้วยเรื่องแรกค่ะคือการเห็นชอบเปลี่ยนวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นชนิด Long Acting Antibody หรือ แอล เอ เอ บี จำนวน สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โดสซึ่งเป็นวัคซีนที่สามารถใช้ได้ในคนป่วยโรคไตระยะสุดท้ายคนที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกันรวมถึงคนที่รอเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีการรักษามาให้คนทุกกลุ่มได้เข้าถึงวัคซีนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีข่าวดีค่ะสำหรับเด็กเล็กๆนะคะอายุต่ำกว่า ห้า ปีที่จะได้รับวัคซีนกันเร็วๆนี้แล้วที่ประชุมศบคเห็นชอบให้ปรับเปลี่ยนวัคซีนไฟเซอร์ที่เหลือรอการรับมอบอีก สามล้านหกแสนโดสให้มาเป็นไฟเซอร์ชนิดมารูนแคปค่ะซึ่งเป็นวัคซีนเฉพาะของกลุ่มเด็กที่อายุตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปจนถึง ห้า ปีแทน และที่ประชุมศบคเห็นชอบขยายระยะเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินต่อไปอีก สอง เดือนค่ะเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และรักษาชีวิตประชาชนโดยย้ำไม่ใช่การจำกัดเสรีภาพ